สวัสดีครับมาเมืองข้ามาชมไก่หนุ่มครับให้อาหารตอนเช้านะครับ ให้อาหารตอนเช้านะครับผม ชุดนี้ก็เป็นร้านทางเจ้าหยกคีรีนะครับผมร้านทางเจ้าหยกคีรีนะครับผม ครับ ชุดนี้ก็มีงามๆหลายตัวนะครับผม ครับ ฝากพี่น้องติดตามอีกชุดหนึ่งนะครับผมฝากพี่น้องติดตามอีกชุดหนึ่งนะครับผม ชุดนี้ก็จะอยู่แปดเดือนนะครับแปดเดือน โอเคครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม